แล้วในวิกฤตแบบนี้ในโอกาสแบบนี้เนี่ยในเชิงของซอฟต์แวร์ แล้วเราจะแนะนำผู้ประกอบการอย่างไรเราสามารถใช้ IT เพื่อการค้าให้สามารถสำเร็จรุ่ร่วงอยู่รอดแล้ว ภาคภูมิในความเป็นไทยได้อย่างไรนะคะอันนี้เป็นคำถามยากเหมือนกันนะคะขอเชิญคุณสมเกียรติค่ะ
คือสิ่งที่ยากที่สุดผมไม่รู้ว่า audience เนี่ยเป็นสาย developer หรือสาย end user เพราะว่าในโฟกัสการสื่อสาร ถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์ เราก็จะพูดไปในการ build intellectual property เพื่อสร้าง revenue ให้เขาแต่ถ้าเขาเป็น user เราก็ต้องไปพูดถึง demand เพราะว่า IT มันเป็นแค่ตัว enabling มันเป็นตัวไปส่ง เพียงว่ายุคทุกวันเนี่ย สิ่งที่สร้างไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Google เนี่ยพวกนี้มันเป็น infrastructure มันยังไม่เบ็ดเสร็จให้เขาไปใช้ บางที user ต้องเป็น super user ถ้าเป็น user ก็จะเซอร์ ก็จะวนเนี้ย แต่ไอ้ตรงนี้มันอาจจะต้อง transform ขึ้นมา เป็น super user สำหรับคนไทยนะ ไม่นั้นก็จะสนุกกับการพูด เพราะไม่นั้นเราเช็ค opportunity นะ ว่าเอ๊ะในที่สุด ถ้าเราเป็น user แล้วเราจะอัปเกรดเป็น super user เราควรจะต้องมาทำอะไร แต่เมื่อกี้มีคำถามที่สะท้อนมาเรื่องจีนแดงบ่อยมาก ไม่รู้เคยได้ยินประวัติเติ้งเสี่ยวผิงไหม เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเป็นที่ belief มากของคนจีนในยุคนี้ ผมก็เกิดไม่ทันนะ แต่เคยไป ปักกิ่งไป CR ได้เห็นโอ้ภาพความยิ่งใหญ่ของเติ้งเสี่ยวผิง นะเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยคิดการใหญ่ ตั้งนานแล้วนะครับเพื่อจะ เทียบกับอเมริกา ไม่ใช่มาคิด ยุคนี้นะ เขาคิดว่าประชาชนของเขาเนี่ยมันเยอะมาก เยอะจน เทียบกับโลกแล้วเนี่ยก็ cover ไปเยอะ แล้วทำไมประเทศจีนแดงของเขาจะไม่มีอำนาจ เขาก็เลย หลังจากที่เขา จัดการเรื่องการรบเรียบร้อยแล้ว เขาก็มาคุยกับ คนจีน ว่าความจำนวนที่เรามีมากที่สุด เราจะต้องชนะอเมริกา ก็ด้วยการ กระตือรือร้นให้ได้ ฟังเขา นะเราควรจะทำการเกษตร และเชื่อเขาด้วยว่าทำการเกษตรให้เต็มที่เลย ทุกคนก็ต้อง ทำการเกษตร เหตุการณ์ก็ผ่านไป1 ปีผ่านไป มันก็ไม่สวยอย่างที่คิด เพราะการเกษตรเนี่ยมันมีดินฟ้าอากาศ มันมีกลไกเยอะแยะเลย ตั้งก็กลับมาบอกประชาชนเขาใหม่ว่า อ่ะขอแก้ตัวอีกรอบ มองโลกทั้งโลกเลยสิว่า มันต้องทำอะไร แล้วเติ้งก็เสนอใหม่ บอกว่าต้องถลุงเหล็ก ถลุงเหล็กเท่านั้นนะเพราะเหล็กเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่คนทั้งโลกต้องใช้ และเราจะเป็นโรงงานถลุงเหล็กของโลก ด้วยองค์ความรู้ที่ไม่พอของความหลากหลาย เหล็ก โรงงานใหญ่ก็โอเคนะครับ เหล็กตามบ้าน มันทิ้งหมดเลยนะครับ มันเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศจีนแดง ที่ความอดอยาก รุนแรงชนิดแบบ มีศัพท์ที่เขาพูดกันนะไม่รู้จริงหรือเท็จก็คือพ่อ ฆ่าตัวตาย แล้วเอาเนื้อตัวเองให้ลูกกิน นั่นคือบทเรียนที่แรงมากของจีนแดง ทำให้เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย คิดอีกรอบหนึ่งครั้งที่สาม ว่าเอาล่ะความเป็นฮีโร่ของเขาเนี่ยรักชาติขนาด มันก็คงพาคนเป็นพันล้านคนเดินหน้าไม่ได้ ก็ให้คนหนุ่มคนสาวมาประชุมที่ จัตุรัสเทียนอันเหมินละกัน สักพันคน มาคิดที่จีนจะเดินยังไง มันถึงมาวันนี้นะ ไม่ใช่เติ้งเสี่ยวผิงนะ แต่เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเป็นวีรบุรุษ ซึ่งผมไม่รู้ว่าคนไทยมาคุย ว่าแหล่งของเขาเขาเฟลชนิดแบบ ไทยเนี่ยบางทีที่มันเป็นอยู่ทุกวันเนี่ย มันอยู่ใน safety zone เลย พูดทีไรเนี่ย ในนามีข้าว อะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันก็ หมุนไปเรื่อยๆนะมันก็เลยอยู่ในระดับนี้ครับเพราะมันไม่เคยเจอแบบ worst case ที่แรง จนถึงระดับนั้นถึงจะเข้าใจว่า ซีเรียสคืออะไร ทุกคนคิดว่าเดี๋ยวก็ต้อง survive จริงๆแล้วไม่อาเซียนที่ผมพูดหรือจีนที่อะไร ยังไงคุณก็จะ survive เพียงว่าคุณ survive ใน life living lifestyle คุณอยู่ระดับไหน คือคุณ survive แน่ๆเลยแต่ว่าคุณมีวิถีชีวิต หรือการจับจ่ายใช้สอย มันได้คล่องขนาดไหน และนั่นก็คือสิ่งที่คนไทย ต้องกลับมาทบทวน ทีนี้กลับมาดูจีนแผ่นดินใหญ่ ผมไปดูงานเซี่ยงไฮ้เอ็กซ์โป ซึ่งจัดปีที่แล้ว นะครับ ก็มีเพื่อนๆก็ไปด้วยกันเอ๊ะทำไมไทยสร้าง pavilion สุดยอดมากแล้ว ในแต่ละ pavilion เนี่ยก็ต้องเข้าคิวนานสัก40 นาทีนะ กว่าจะเข้าไปอยู่ใน pavilion ของเซี่ยงไฮ้เอ็กซ์โปที่เป็น world class แต่สิ่งที่สังเกตบาง pavilion ของยุโรปเนี่ยกลับสร้างเล็กๆเอง นะทั้งที่เขามีฐานะนะแล้วคนไทยก็มาเที่ยวกันเห็นไหมคนไทยสร้างหรูกว่าเขาตั้งเยอะเก่งกว่าเขาตั้งเยอะแต่ผมก็พยายามไปหาแหล่งว่าทำไมในหลายที่ทำไมไม่สร้างให้มันเต็มที่ เขาก็บอกคนจีนเนี่ยมีฐานะดีขึ้นแล้วแต่กำลัง ที่จะบินไปยุโรปอเมริกายังไม่พอ เพราะฉะนั้นประเทศที่เขาทำวิจัยมา เขาเลยมองว่า เขามาลงทุนก็ได้แค่แบรนด์แต่ไม่ได้ revenue นะแต่ไทยเราเองเนี่ยจีนกำลังเริ่มมีฐานะอัปเกรดขึ้นมาแล้วมาเที่ยวไทยได้ ตรงนี้คือโจทย์ที่มัน matching ไว้ แต่ถ้าเราวิจารณ์กันแบบแค่มองเราไปหาจุดรายละเอียดว่า logic ที่แท้ที่เขาสร้าง architect ของงานเนี่ยแล้วมันมีผลลัพธ์ออกมา โดยไม่เข้าใจว่าเนื้อหามันเนี่ยเขาทำยังไงเราไม่เข้าใจ เราบอกว่าเที่ยวไทยแต่สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดคือต่างชาติเข้าคิวนานมากไทย pavilion และสวยมากแต่เราเป็นพาสปอร์ตไทยนะเราเดิน1 นาทีเข้าเลยเพราะฉะนั้นก็เท่แล้วครับ เพราะไปเข้าของคนอื่นโหอ่ะแล้วเขาเห็น waiting time เนี่ยนะ เขาก็เข้านะ ที่ผมกลับมาดูออฟพี ว่าประเทศจีนณวันนี้กำลังซื้ออะไร กำลังเริ่ม แต่กำลังซื้อที่มีอำนาจ ต้องกลับไปดูนะครับว่าคนไทย กับจีนก็ใกล้เคียงกันนิสัยก็คืออยากได้ลูกชาย มาแล้วจีนเขาต้องการทำอะไรสักอย่าง ทำให้ เพศชายเขามี จำกัด ถูกไหมฮะ ทีนี้ เพศชายมีจำกัดเนี่ยขณะเดียวกันเขาก็ต้องหาคู่ครองด้วย ซึ่งตอนนี้กลายเป็น ชายกับหญิงก็มีความหลากหลายแต่หญิงกับชายมีอำนาจนะจากที่ผมไปเซี่ยงไฮ้มา ผู้หญิงก็เป็นคนเลือกผู้ชาย แล้ว เมื่อผู้หญิงเลือกผู้ชายเสร็จ การจัดซื้อการใช้เงินใหญ่ กลับกลายเป็นผู้หญิงจีนนะครับเป็นคนใช้จ่าย ทีนี้เรากลับมาดูว่าถ้าเขามาเที่ยวที่จักร หรืออะไรพวกนี้ ถ้าเราสร้าง bridge เชื่อมได้ เพราะว่าจตุจักรเป็นแหล่งที่ต่างชาติมาเที่ยวเยอะแล้วเราผมไม่เคยไปเก็บรายละเอียดนะครับแต่ถ้าเราพูดกลับไปที่ประเทศจีน เราควรจะต้องมี press หรือ collaborate อะไรสักอย่าง เพราะโลกทุกวันนี้เขาเรียก trip and earn ผมก็เที่ยวนะแต่เที่ยวไม่ได้เที่ยวไร้สาระนะครับเที่ยวแล้วคิดด้วยจะหาเงินยังไง หรือนักศึกษาทุกวันนี้การจะมีแคมเปญใหม่ๆเนี่ย earn and learn นะก็คือเรียนด้วยหาเงินด้วยนะครับเพราะโลกทุกวันนี้เขาต้องการ bottom line นะก็คือวัยเขาคงไม่รอเหมือนพวกเรานะ เขาอาจจะเกษียณอะไรของเขาเฮ้ตรงนี้เองเนี่ยผมว่ามันคือสิ่งที่ใกล้ตัวนะ เอ๊ะใน In Square มันสร้าง bridge ตรงนี้ได้หรือเปล่า ที่เราไปพูดแล้วบางทีมันไกลมากผมพยายามจะซูมกลับมาว่าถ้าพูดถึงจีนแดงตอนนี้กำลังเกิดความ อยากสะดวกสบายนะแมคโดนัลล์นี่เข้าคิวเลยนะครับ ไม่ได้เขียนเต้แล้วนะครับ สตาร์บัคเนี่ยโอ้โหกลายเป็นสิ่งที่แฟชั่น อะไรนะ ตรงนี้เองคือโจทย์ที่ ถ้าเราเป็น super user นะครับไม่ใช่ user เราก็คงมาดูว่า In Square หรือถ้าเรามาอยู่ใน In Square แล้ว มันต้องแชร์ หรือมาระดมความคิดกัน หรือการสร้าง supply chain ก็ไม่จำเป็นต้อง in square ครับเป็น virtual in square ได้เลย ที่สร้าง community เกิดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนถ้าจะคิดถึงตลาดจีนแดง แล้วอาเซียนเนี่ยก็เป็นแค่เป็น sourcing ชนิดหนึ่งที่จะทำให้ supply sourcing ในการ subcontractor เพื่อสร้าง product และ service เกิด innovation ใหม่ ซึ่งคนไทยเราเนี่ยจะอยู่ในแค่ creative มันไม่พอมันไม่ถึง creative มันก็ได้นะแต่มันจะซ้ำกันแล้วก็ดูหรูหราแต่ว่าคำว่า innovation มันขยับขึ้นอีกนิดนึงคือมัน delivery ได้ มันมี sustainable มันเป็น factory มันใหญ่พอที่จะทำให้เกิด service ต่อไป ซึ่งอันนี้ก็คือต้องมองไปอีกระดับหนึ่ง ว่าคนไทยต้องมองการขยับตัวเองเข้าไปนี้ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะมีรัฐมาเป็นตัวผลักดันก็ได้แต่ขณะเดียวกันเราเองก็ผลักดันในกลุ่มเราเองก็ได้นี่ก็คือ
เป็นคำตอบที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากๆเลยนะคะอยากย้อนไป